จัวเราพอพแม่จะว่ามาให้นังนอจะตอบหน่ด้เราจะไปให้ัไปซอยเียาเจ้าจะกรตอมนั่นนไปซอยเวี้ยเจ้าแล้วก็มาหล่อลูกสาวเจ้าเอลไปสุดเป็นกรรมกรมาเลยทุกคนเอาจะมาวีเอ็ดกันตอนไปงานแหละตอนตอนเบี้กางเหรน่อมมาอืมทำมา มันเราหายตอนนี้หอดสวนแล้วเราก็ดันแห้งนี่นี่้นะนี่ทุกคนเด็กเอวแล้วนี่ยอต้องแบบนี้น้องเหมือนป่ะพอแล้วฮะอือสบายดีทงอากาศ สบายดีเพิ่งอัก่อยนะสบายดีอลิตตาผมยาวอลิตตาสาวผมยาวเออทุกคนเมื่อนี้จะาพาไ,ไปใช่เมื่อนี้ยจะพาเพิ่งไปทดลองงานไปเห็ดอีชั้นเลยไปเห็ดเวีอาไปปับดินอยู่สวนเลยกาไปเทพื้นไปเทพื้น <c oughs> จะตามกันอลไรวะพ่อผมเลยพ่ออลไรบ่เพิ่งไหนเพิ่งออกมาแต่ดองอเปอร์เซเวยสอร์เบียมคอยพอ่อ พร้อมเสมอในใจทุกคนเฮาสิไปอันสว่วนของอลิตา,นานเนาะบอนเพิ่นเฮ็ดเอือนใหม่แล้วเฮาสิไปซอยเวีย้ยเทผื่นเนาะทุกคนเออแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าบักุก้ย,เอ,ยเออ<ๆ>ช่วงเราพอพอแม่จะว่าว่ามาเฮงนังน่อจะตอบหน่อยไดเออ้เรายจะไปเฮงซะไปซอยเวียกเจ้าจะ,ะตอบน,นะนะ ซอยเวียกเจ้าแล้วก็มาหลออลูกซาวเจ้าหยอกหยอกคลิปก่อนทุกคนเห็นอลิตาเห็นเวียกคนเดียวเลยทั้งว่าไปยังเบอกเอาเบาเพิ่งไปซอยตอนนั้นถึงแล้ว่าวเวียค่าวเวียทุกคนค่าวเวียตอนนั้นเออข่าวเวียตอนนี้เขาวางเวียกแล้วเนาะเขามาแต่งานดองหมอย่างแต่พนหายแลันมาใส่เกียร์มาเลยคลิปก่อน เออวังกี้นี่แหละข้าหาก็ออกมาแต่งานดองเลยไอ้เผิ่งเราก็ซิเมอร์พลรานแต่เราซีเวสอยเบียกอลิตากอนไปกินข้าวแรงเลยข่าวอะไร้่าบ้าเอื่อพ่อพ่อพ่อบ้ามเสียอยู่บ้าเออสู้กองเสียทางหลังไฟติโปเป็นเท่าหนิโบกดด้านตีสูงเออไปไปทุกคน เอาสิไปลราสิวาสดีเราได้กัว <go. S 2> ่าป๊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 า Let's go โนูไปโรงเรียนมีคนทักว่นนูเป็นคอมเมนต์นูเป็นคอมเมนต์ตรงไหนไปทุกคนนี่วอาบรรยากาศงามแห่นงนี้นนเจอกันอยู่ส่วนเด็กทุกคนตอนนี้อยู่ไซนนี่เซโนเซโนบาย ตอนนี้เอาหอดดงเฮนแล้วนะทุกคนกดดันแห้งเขาเมื่อเปลี่ยนเครื่องป่ทุกคนเขาเมื่อเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไปออกแห้งงานอันนี้ตาเปลี่ยนแต่คอยปูเปลี่ยนเขาจะไปลุยสุดนี้เลยเลยคอยแล้เขาจะเสือให้เพียรถ้าเบิ่งได้ทุกคนจะเป็นอะไรเด้อเออ ไป,ปตุตมใครกูไปใครกูไปใครอีกใครจะสุดรดสุดไรรถสุดในใจนี่อ่ะมาหอดที่เจ้าโคด,ดันเด้อวันนี้เด้อห <laughs> ลังจากที่สวนปลรินมวนมลังจอดนี่มีอปลาถ่ายอยู่สวน มาตุยไปทุกคนไปกลางเลียนึ่งพูเปลี่ยนเสื้อก็ได้ฮะอะไรทุกคนตอนนี้ฮอนเทือนเปลี่ยนเครื่องแหละยังไม่ให้ข่าวเจาะแล้วไปสุดเป็นกรรมกรมาหนึ่งทุกคนเขาจะมารีเอ็ดกันตอนไปงานแหละตอนตอนเดียกยังจิ๊บชอบมาเออชอบ ซาอมายาหมเหายหานซอมซอมเอาซอมหไซ่อมสาดี้ะยดนเสยไแล้วันจะดมไปจะดมไมไมซอมซอมสดีพสาดีแม่ระหว่างเลกนาสล็ดแล้ววะจะเสยคือเจ้าบเคยเห็นมอีตาเย เอยแล้วแต่ว่าตอนน่ะเอาเบียไปมอมลูกลาวอออันี้ก็มาทมาซาลาฟาบาบมาลูกมาซาลาฟาบาบแล้วก <ไป S 2> สิบไปไปสวนเลยไารีบไปลิบดีไปรีเองเลยรีบทำไปทุกคนจกะกบถ่ายลาา่าหนนายรอมาถ่ายยเนี่เออ้พวกนี้ทุกคนเมื <c oughs> ่อกี้นี่ว่าหวัวโจกนี่หวัวโจกอยู่นี่นี่ จะจ,จะทีมกันกได้เด้งจะอยู่นกันว่าทิมกันว่าสิเปลี่ยนรถแต่ได้บ่อยากขึ้นรถเท่าน,นี้แนละ้วเว้าวปัานโตมียนจะขาคนานี่แหละทอไมไม่ได้ขาคนโอาะทำมไ่ได้พะพา,พาลูกสาว้าพาลูกสาวเราไปสอิออก,กไปเลยเจ้ากนงมาทุกคน สมมุดว่าเรา่าไปไซไปไสแบบใหสมุดเราทามาไปไ,ไ,ปไมายังเดี๋ยวสิตอบเล<อ>ย<ห>เราสิว่กมายังตอนนั้นเรายังทา,ามาหมยังจะตอบเลยากมาลินน้ำยุทธวันนีด้สมายสมุดเราทา,ามามายังนี่เขาจะตอบมาฮ็ดเวียกชอยลิตเตเออเดียวอีกฮิดเวียกแลย ดินกับปักคนดินกับคนยู่ลอกกับยู่ไม่ดีอย่ากแน่จะาบเห็นสมองห็ิดนะเราชี้งานเลยราศีตามต่อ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 แบบแบบอาจารย์ก้มเจ้าบุก่าไปไปสู่บ้าเนี่ยทุกคนมาับ้อนกมากเลนะพอเห็นอันนี้ไปหอนบันหมีบุ ใช่วจมิกินี่งเวเจออีกอยู่นี่กำลีคิดแตทุกคนเจอกันอย่สวนเด้อว,วละนานาตาลาีอันทดสอบรคไหนเลยนะ้องคสิแข้งเลยนี่ยข้งวาดเจอคนหายแล่ปป,ปากเลยนะทำไหมนะ้อพร้อมแล้วจ,จะบอกคนนี้เสมอสื่ๆเด้ะ ทุกคนกดดันแน่ลเลตีอื่นมาตีเลยนะขยอยู่ไทยนี่เขาตีกันแล้วนี่กับป,ปีปแป๊แกสิทุกคนสงสัยเมียหายให้เมื่อเฮือนทุกคนตอนนี้หอดสวนแล้วกดดันแห้ <c oughs> นี่ <c oughs> <c oughs> เราเคยมาเจอที่ซ้ำเดี๋ยวนี้เดีย๋ยวป <c oughs> <c oughs> ลิตาสัตว์จุดจ <c oughs> วดด้ว <c> ย <oughs> นึ่กำลังใจแล้วนี่ย้วยชู่วเุดเห็นพี่งมีความคิดดีเลยผมมีไดยนี่าะเบิ้งนี่เด้อร์แล้วต้องแน่รึแล้วต้องห้ามเลยดีมีแล้วใช่ใช่ใช่ทุกคนเด้อเอฟวันแล้วนี่เอื้อยแฝงกันอยู่นี่ให้อยู่นี่แปงกันเราหูเราเราฟูอยู่นี่เรากำลังห้าม ใครอยู่นี่เฮไมสาวเหรอจ้นไงเออจ้าวันนีมลงรถนี่ของเจ้าไหมรูๆมาเดือนทั้งคืนพัลุกละมาใช่น้อเราต้องบอาเนี่นนปะ้อแล้วว่าอือเจ้าก็มาขาคือไว้จริงจังแ่จร